ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บังเอิญหนึ่ง ลู่เซิ่งอ่านคัมภีร์ลับตรงหน้าทีละเล่มตรวจสอบอย่างละเอียดคัมภีร์ลับมีจำนวนคำไม่มากเนื้อหาหลักๆคือภาพตรึกตรอง เขาจดจำแก่นแท้มรคายุทธในภาพตรึกตรองขั้นผนึกจิตทีละอย่างสิ่งไหนหลอมรวมกับระบบวิชาของตัวเองได้ก็ดูดซับเข้ามาสิ่งไหนหลอมรวมไม่ได้ก็ใช้ขยับขยายเส้นทางและวิสัยทัศน์ในภายหลังได้ ด้วยพลังฝึกปรือและความรู้ด้านมรรคายุทธในปัจจุบันของเขาความแม่นยำของสายตาสุดที่ระดับเอกฟ้าธรรมดาจะจินตนาการได้ เทียบกับยอดฝีมือระดับเอกฟ้าในโลกคนธรรมดาเขาเป็นสัตว์ประหลาดสถานโลกที่ฝึกฝนมาเป็นเวลาพันปีโดยไม่ตายมีพลังยุทธน่าตื่นตระหนกเรียกได้ว่าเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีแต่เราที่ใช้การหลอมรวมวรยุทธ์ยกระดับมรรคายุทธขณะเรียนรู้ได้เพียงแต่ปัจจุบันปราณหยินเราเหลือแค่ห้าสิบกว่าหน่วยเลยเพิ่มระดับไม่ได้สักวิชาลู่เซิ่งขมวดคิ้ว ดีปลู ลู่เซิ่งเรียกเครื่องมือปรับเปลี่ยน กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินปรากฏขึ้นตรงหน้าแสดงวิชาวรยุทธ์หลายแถวอย่างละเอียดเครื่องมือปรับเปลี่ยนที่ยึดติดกับสมองและร่างของเขาเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพที่แท้จริงของเขาโดยสิ้นเชิง ลู่เซิ่งมองจากบนลงล่างรอบหนึ่ง นอกจากมรรคายุทธสามสายที่แข็งแกร่งที่สุดได้แก่วิธีอย่างโชติช่วงที่กำหนดระดับความแข็งแกร่งของวิชาแข็งกร้าวและกายเนื้อรวมถึงวิธีหยินโชติช่วงและปราณหยินหยางขวดสมบัติซึ่งกำหนดพลังฝึกปรือปราณภายในแล้วที่เหลือเป็นวิชากระบวนท่าเช่นวิชาดาบวานแดงดาบเจ็ดอาทิตย์เปลี่ยนฟ้าแปดสิบเอ็ดดาบนางแอ่นถลาลมและวิชาดาบพยัคฆ์ดำพวกมันเป็นกระบวนท่าสำหรับใช้งานเท่านั้นเป็นวิชากำลังภายนอกที่แสดงพลังภายในและวิชาแข็งกร้าวออกมาได้ชัดเจน จะว่าไปสิ่งที่ใช้บ่อยที่สุดตอนที่เราต่อสู้ยังเป็นอานุภาพเกรียงไกลของดาบเจ็ดอาทิตย์เปลี่ยนฟ้าแต่วิชาดาบชุดนี้มีแค่สองกระบวนท่าหลายๆครั้งต้องพึ่งกายเนื้อที่แข็งแกร่งรับมือเพียงแต่ว่าวิธีที่พึ่งพาแค่ความเร็วกับพละกำลังเข้าปะทะมีประสิทธิผลต่ำมากอาจจะเจอระบบกระบวนท่าที่เหมาะกับเราก็ได้ ลู่เซิ่งนึกถึงวิธีซ่อนตัวของสมาคมหทัยร่อนเร่ที่ก่อนหน้านี้ตนสัมผัสไม่ได้รวมถึงตอนต่อสู้อย่างมากสุดตนก็มีแค่ความตรงไปตรงมาขาดท่าเท้าการเคลื่อนไหว แล้วถ้าเจอศัตรูระยะไกลล่ะลู่เซิ่งพลันนึกได้ถึงความเป็นไปได้จะมีต่ำมากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เจอเลยถ้าเจอศัตรูประเภทนี้แล้วเร็วสู้อีกฝ่ายไม่ได้เข้าถึงตัวไม่ได้อย่างนั้นก็ได้แต่ถูกอสถานเดียว เขานั่งใคร่ครวญกลางห้องลับพร้อมมองคัมภีร์ลับกองหนึ่งตรงหน้า มรรคายุทธพวกนี้มีระบบของตัวเองสมบูรณ์แบบมากจะตัดแบ่งประกอบกันมั่วซั่วไม่ได้อานุภาพไม่เพิ่มขึ้นรังแต่จะลดลงงั้นก็ได้แต่เลือกฝึกฝนจากในนี้แล้วลู่เซิงครุ่นคิดแม้ไม่มีปราณหยินมากพอจะยกระดับวิชาหลักแต่ว่าวิชาขั้นผนึกจิตเหล่านี้ยังคงเพิ่มระดับได้อย่างง่ายดาย ขอแค่ใช้กระบวนท่าวรยุทธ์ส่วนหนึ่งแล้วใช้ปราณภายในเพิ่มระดับอานุภาพจะเหี้ยมหาญเหมือนกับดาบเจ็ดอาทิตย์เปลี่ยนฟ้า ถ้าอย่างนั้นก็เลือกวิชากำลังภายนอกสำหรับโจมตีระยะไกลวิชาหนึ่งกับวิชาตัวเบาที่เร่งความเร็วได้อีกวิชาหนึ่ง ลู่เซิ่งกวาดมองคัมภีร์ลับแล้วหยิบขึ้นมาเล่มหนึ่ง เงาพันปีศาจ นี่เป็นวิชาตัวเบาอันยอดเยี่ยมซึ่งจอมมารระดับเอกฟ้าคนหนึ่งเชี่ยวชาญเคยใช้มันหนีรอดจากการไล่ล่าของตระกูลขุนนางหลายครั้งหลายคราสุดท้ายตายด้วยน้ำมือสหายสนิทที่เป็นขั้นเอกฟ้าเหมือนกัน สหายสนิทคนนั้นก็คือโอหยางชีที่ปัจจุบันสวามิภักดิ์กับลู่เซิง สาเหตุที่โอหยางชีสังหารสหายสนิทของตัวเองเป็นเพราะเขาค้นพบอย่างคาดไม่ถึงว่าจอมมารระดับเอกฟ้าคนนี้ลอบเล่นงานตัวเองคิดจะชิงวิชาที่ตนร่ำเรียน ดังนั้นเขาจึงชิงลงมือก่อน ทว่าเงาพันปีศาจแข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งแต่ระดับความยากในการฝึกฝนเทียบได้กับการปีนป่ายสวรรค์ ดังนั้นหลังจากโอหยางชีลองก็ไม่อาจฝึกฝนได้สำเร็จจึงมอบให้ลู่เซิง ลู่เซิงอ่านคัมภีร์เล่มนี้กวาดตาอ่านสักพักก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดทันที หน้าแรกเขียนเงื่อนไขของผู้ฝึก แบ่งจิตเป็นสามผู้ที่ไม่เคยฝึกฝนวิชาตัวเบาใดๆมาก่อนน้ำหนักไม่เกินร้อยช่างฝึกฝนวิชานี้ได้ ด้านหลังมีคำอธิบายหลังฝึกวิชานี้ผู้ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยสิบช่างวิชาจะไร้ผลจงจำไว้ ลู่เซิ่งพลิกบันทึกด้านหลังพบว่าวิชาตัวเบาวิชานี้ซับซ้อนมากจริงๆมันรวมวิชาคำนวณที่คล้ายคณิตศาสตร์เอาไว้บอกให้ผู้ฝึกฝนวิชาเพ่งสมาธิทั้งหมดยามก้าวเดินคำนวณตำแหน่งของตัวเองตามปัจจัยสภาพแวดล้อมเช่นสภาพอากาศดวงดาวและภูมิประเทศ มีหน้านอกจากจอมมารตนนั้นก็ไม่มีใครฝึกสำเร็จลู่เซิ่งส่ายหน้าวางวิชาลงหยิบวิชาตัวเบาอีกวิชา ก้าวหยกมายา ชื่อของวิชาตัวเบานี้เลือนรางเลื่อนลอยเหมือนกันภาพตรึกตรองเป็นนักพรชราขี่กระเรียนเซียนกำลังจะล่องลอยเพื่อกลายเป็นเซียนโบยบินอยู่ในฟากฟ้า แต่เงื่อนไขการฝึกฝนก็คล้ายกันขอให้น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบชั่งทั้งยังต้องรักษาพรหมจรรย์ ลู่เซิ่งจะแต่งงานแล้วยังต้องรักษาพรหมจรรย์เพื่อวิชาตัวเบาวิชาเดียวไม่ใช่ไร้สาระหรอกหรือ เขาทิ้งวิชาตัวเบาวิชานี้อีกรอบแล้วพลิกดูในกองคัมภีร์ลับครั้งนี้ไม่ได้หาคัมภีร์วิชาตัวเบียเพียงอย่างเดียวแล้วแต่เป็นท่าเท้าที่มาพร้อมวิชากำลังภายในวิชาอื่นจำเป็นต้องเข้ากับผลพิเศษของวิชากำลังภายในที่เขาฝึกฝนเป็นหลักได้จึงจะทรงประสิทธิภาพ ลู่เซิ่งอ่านรอบหนึ่งรู้สึกว่าหาวิชาตัวเบาที่เหมาะกับตนเองหลังจากขนาดตัวเปลี่ยนไปได้ยากยิ่ง อย่าเห็นว่าปัจจุบันเขามีร่างกายปกติไม่ต่างจากคุณชายธรรมดาทว่านั่นเป็นเพราะกระดูกและกล้ามเนื้อเบียดอัดกันอยู่จนเกิดเป็นภาพลวงตา เกิดปล่อยการควบคุมกายเนื้อของตัวเองลู่เซิงจะกลับไปอยู่ในสภาพสูงเกือบสองสามมีในพริบตานั่นเป็นร่างที่แท้จริงในยามปกติของเขา ขนาดตัวห้ามีหลังจากเปลี่ยนร่างไปอยู่ในสภาพอย่างโชติช่วงเป็นการยกระดับผลพวงการขยายบนพื้นฐานของร่างจริงนั้นต่อ ร่างจริงของเราอย่างน้อยก็หนักสามร้อยชั่งเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบชั่งลู่เซิ่งขมวดคิ้วพลางวางคัมภีร์ลับลงลำบากใจอยู่บ้าง เขาไตร่ตรองสักพักพลันนึกถึงคลังยุทธของพรรควันแดงลู่เซิ่งเคยจดจำวรยุทธ์ไม่น้อยในคลังยุทธในนี้มีวิชาตัวเบาอยู่ด้วย วิชาตัวเบาเหล่านั้นแม้จะเป็นแค่ระดับพลังปลอดโปร่งไม่ใช่ระดับสำนึกปลอดโปร่งสักวิชา แต่เรามีปราณหยินในเมื่อไม่มีวิชาตัวเบาที่เหมาะกับเราอย่างนั้นก็สร้างขึ้นมาสักวิชาลู่เซิ่งความคิดทำงาน เราใช้วิชาตัวเบาที่ไม่สนใจน้ำหนักเป็นแกนหลักแล้วใช้ปราณหยินเรียนรู้วิชาตัวเบาที่เหมาะกับเราออกมา ลู่เซิ่งพลันตื่นเต้น เรามีทั้งพละกำลังและพลังระเบิดแต่เป็นเพราะน้ำหนักมากเกินไป ดังนั้นได้แต่เลือกวิชาตัวเบาที่ไม่สนใจพื้นฐานด้านน้ำหนักวิชาตัวเบานี้แทบเหมือนทักษะการออกแรงอย่างง่าย เขานึกทบทวนอย่างละเอียดว่ามีวิชาตัวเบาในคลังยุทธที่อยู่ในความทรงจำว่ามีวิชาไหนบ้างที่ไม่ให้ความสำคัญกับน้ำหนัก แต่เป็นเพราะสิ่งที่เขาจดจำมีแค่วิชาสองสามวิชาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและคัดเลือกแล้วจึงนึกรายละเอียดและคำอธิบายของวิชาที่เพียงอ่านแนวคิดและการฝึกฝนคร่าวๆไม่ออก คิดถึงตรงลี้ลู่เซิ่งฉุดเชือกบนกำแพงแต่ไกล ปราณภายในไร้รูปร่างสายหนึ่งพันพุ่งออกไปรัดเชือกแล้วดึงลงด้านล่างติงๆเสียงกระดิ่งดังขึ้นด้านนอก แจ้งสวีชุยให้ส่งคัมภีร์ลับวิชาตัวเบาในคลังยุทธมาให้ข้า ขอรับ องครักษ์ใกล้ชิดด้านนอกพลันส่งเสียงขานรับจากนั้นก็เป็นเสียงฝีเท้าที่รีบร้อนผลับไป ลู่เซิ่งหลับตาหล่อเลี้ยงปราณปรับลมหายใจครู่หนึ่งไม่นานประตูห้องลับก็ถูกเคาะเบาๆข้าน้อยสวีชุยส่งคัมภีร์ลับมาแล้วเสียงสวีชุยดังขึ้นด้านนอก คัมภีร์ลับเหล่านี้ทั้งหมดเป็นระดับพลังปลอดโปร่งไม่ต้องกลัวว่าสวีชุยจะทำรั่วไหลในฐานะประมุขธงอินทรีเหินของพรรคเขาต้องการใช้ระดับคุณูปการแลกวิชาตัวเบาแบบนี้เป็นเรื่องที่ง่ายดายยิ่ง ทว่าพลังของสวีชุยบรรลุถึงขั้นสูงสุดของระดับพลังปลอดโปร่งปัจจุบันลู่เซิ่งยังถ่ายทอดวิชาให้ในสภาพปกติอานุภาพของการต่อสู้เทียบได้กับระดับผนึกจิตจึงไม่สนใจคัมภีร์ลับระดับต่ำเหล่านี้ เอาเข้ามาลู่เซิ่งกล่าวราบเรียบ หลังจากเสียงเขาขาดลงปราณภายในตาข่ายโลหิตด้านในห้องลับพลันผนึกเป็นลำแล้วยกดานประตูโลหะที่ปิดห้องลับไว้ขึ้น ครืนครืน ประตูหินเคลื่อนออกสวีชุยเดินเข้ามาอย่างพินอบพิเทาวางตู้ใบเล็กประณีตลงด้านหน้าลู่เซิ่งจากนั้นก็โค้งตัวถอยออกไป ประตูหินงับปิดดานประตูหล่นลง ลู่เซิ่งลุกขึ้นเดินไปถึงหน้าตู้แล้วเปิดออกคัมภีร์วิชาตัวเบาหลายเล่มวางอยู่ด้านในอย่างสงบ จักจั่นเร่งรุดแปดเก้าวิชากระโจนวารีลอยตัววิชาจิ้งจกย่ำหิมะไร้รอยวิชากระเรียนทยานวิชาล่องลอยวิชาตัวเบามากมายวางอยู่ด้านหน้าลู่เซิ่ง เขาหยิบขึ้นมาอ่านทีละเล่มพอเห็นว่ามีเงื่อนไขต่อน้ำหนักตัวก็ข้ามไป ไม่นานเขาก็ได้คัมภีร์หลายเล่มที่ไม่สนใจขนาดร่างและน้ำหนักตัว วิชาเกาทันเมคาก้าวอาชาบอยบินวิชาปราณหนักเบาวิชาสามภพจรจากวิชาพายุปั่นป่วนวิชาแสงมายา วิชาตัวเบาหกวิชานี้ทั้งหมดเป็นแค่ระดับพลังปลอดโปร่งไม่มีแม้แต่แก่นแท้มันคายุทธเป็นแค่ระบบที่เกิดจากการประสานทักษะท่าเท้าอันกระจัดกระจาย พึงทราบไว้ก่อนว่าเมื่อรวมแก่นแท้ของวรยุทธ์ที่มีแก่นแท้มันคายุทธเข้าด้วยกันจะได้ระบบรวมระบบหนึ่งเมื่อเน้นใช้ด้านใดด้านหนึ่งวรยุทธ์ระดับสำนึกปลอดโปร่งย่อมมีอานุภาพมากกว่าระดับพลังปลอดโปร่ง เราอยากได้วิชาตัวเบาที่เร็วกว่านี้คล่องแคล่วกว่านี้ไม่ใช่วิชาตัวเบาที่ตรงไปตรงมาลู่เซิ่งคัดเลือกอย่างละเอียด สายตาในที่สุดก็อยู่บนวิชาแสงมายา ในวิชาระดับพลังปลอดโปร่งเหล่านี้หลังจากฝึกฝนวิชาแสงมายาสำเร็จผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะสอดคล้องกับความต้องการของเขามากที่สุด หลังจากวิชาแสงมายาประสบความสำเร็จจะเคลื่อนไหวได้ทั้งในที่ลับที่แจ้งลวงจริงไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงทิศทางได้ตลอดเวลาทำให้ความเร็วโดยรวมเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งมันยังบอกด้วยว่าถ้าเป็นผู้ฝึกฝนวิชากำลังภายในจะสามารถเพิ่มความเร็วท่าเท้าผ่านการถ่ายปราณไปยังส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างได้ นี่มีให้เห็นน้อยมากในวิชากำลังภายในระดับพลังปลอดโปร่ง เล่มนี้แหละลู่เซิ่งหยิบคัมภีร์ลับมาอ่านหน้าแรกอย่างละเอียด วิชาแสงมายามีทั้งหมดสามระดับ หลังจากฝึกระดับแรกสำเร็จขณะวิ่งจะเปลี่ยนทิศทางได้อย่างเป็นธรรมชาติความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลังฝึกระดับสองสำเร็จยามพุ่งตัวสุดกำลังจะเปลี่ยนแปลงทิศทางได้อย่างเป็นธรรมชาติความเร็วโดยรวมสูงขึ้นบางส่วน หลังฝึกฝนระดับสามสำเร็จขณะพุ่งสุดกำลังสามารถรุกถอยและเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวได้ทุกเวลาความเร็วโดยรวมเพิ่มมากกว่าครึ่ง ลู่เซิ่งลุกขึ้นเริ่มก้าวเดินและออกแรงตามวิธีการฝึกฝนของวิชาแสงมายา วิชาแสงมายานี้ส่วนใหญ่เป็นการฝึกฝนทักษะการใช้แรงของกล้ามเนื้อบางมัดกล้ามเนื้อที่ใช้เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเล็กๆที่คนธรรมดานึกไม่ถึงและใช้ไม่ได้ ลู่เซิ่งลองฝึกรู้สึกส่วนขาชดิกกลุ่มกล้ามเนื้อเล็กๆที่ปกติไม่ได้ใช้ถูกกระตุ้นบวกกับเขาหนักสามร้อยกว่าชั่งพอฝึกเป็นครั้งแรกกล้ามเนื้อจึงรับไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรลู่เซิ่งสั่งความคิดกระตุ้นปราณหยินหยางขวดสมบัติให้ไหลไปทั่วกล้ามเนื้อกลุ่มเล็กที่เหนื่อยล้าและฉีกขาดอย่างรวดเร็วรอบหนึ่งเขาใช้ปราณภายในเล็กน้อยก่อนนั่งลงพักผ่อนหลายสิบอึดใจเมื่อยืนขึ้นอีกครั้งความชาคันที่กล้ามเนื้อก็หายไปโดยสิ้นเชิง มาอีก เขาเริ่มฝึกฝนตามท่าเท้าของวิชาแสงมายาอีกรอบหนึ่ง ท่าเท้านี้มีวิธีฝึกพิลึกอยู่บ้างจึงติดติดขัดขัดกล้ามเนื้อส่วนขาของลู่เซิ่งชาคันไปห้าหกรอบใช้ปราณภายในฟื้นตัวด้วยความเร็วสูงซ้ำๆค่อยเริ่มจับเคล็ดได้ วิชาเดินลมปราณในวิชาแสงมายากับเคล็ดลับการออกแรงก็ติดขัดมากเช่นกันต้องใช้แรงในทิศทางที่ออกแรงลำบากที่สุดแค่ไม่ระวังนิดเดียวเอ็นเท้าก็จะได้รับบาดเจ็บ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องเฉินไท่ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ